กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของ Mena S.I.L.D 321 วันนี้ก็มารีวิวคุกกี้ Oreo รสโคลา ก็จากคลิปที่เคยรีวิวน้ำโค้ก Oreo ไปเนาะแต่วันนี้จะมารีวิวคุกกี้ Oreo แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อน้ำมาก็ เอาอันนี้มาแทน จะมาลองชิมกันนะคะว่าคุกกี้ Oreo ผสมโคลาเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไง โอ้ เป็นประมาณนี้ กลิ่นโคลาเลยนะเนี่ย โอเคจะลองชิมกันเลย อร่อยอยู่นะ รสชาติก็ไม่ได้อร่อยมาก
Everybody now, time to show the whole world what we're all about. We the girls with a passion for fashion. We'll always be there for each other. Yeah, styling how we feel, talking about best friends. Together we can do anything.
รสชาติดีมากเลยคุกกี้ Oreo อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ขอตัวไปกินคุกกี้ Oreo ก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมาก